Lucky in Love Lucky in Game ที่ Look Good สวัสดีค่ะ พบกับ Look Good อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ สิบสอง เหตุผลที่ผู้หญิงหันมาคบทอม ความรักเมื่อเกิดขึ้นแล้วล้วนเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับเพศไหนๆ จะเห็นว่าปัจจุบันคู่รักที่เป็นเพศทางเลือกมีมากขึ้น บางประเทศถึงกับออกกฎหมายให้สามารถแต่งงานกันได้ก็มี อยากรู้หรือไม่ว่าเพราะอะไรทำไมผู้หญิงถึงหันมาคบกับทอมมากขึ้น วันนี้เราได้รวบรวม สิบสอง เหตุผลที่ผู้หญิงหันมาคบทอมมาฝากกันค่ะ หนึ่ง คบกันแล้วไม่มีอะไรเสียหาย หมดห่วงเรื่องการที่จะพลาดท้อง ไม่ต้องกังวลเหมือนกับคู่รักชายหญิงทั่วไป ที่จะต้องคอยระวัง หาทางป้องกันหลายอย่าง เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะพลาดท้องขึ้นมา สอง ในกรณีที่เพิ่งคบกันใหม่ๆ หากจะพาเข้าบ้าน ขึ้นหอพัก นอนค้างห้องเดียวกัน ก็ย่อมทำได้ โดยไม่ขัดสายตาของผู้ใหญ่ และไม่ต้องกังวลว่าจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ เหมือนกับคู่ชายหญิงทั่วไป เพราะดูเป็นผู้หญิงเหมือนกัน สามารถเนียนๆเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งยังได้ สาม เวลาไปช้อปปิ้ง สามารถช่วยกันเลือก ช่วยกันช็อปได้ โดยไม่มีเบื่อไม่มีบ่น สี่ เวลาซื้อของใช้ส่วนตัวก็เหมือนเหมือนกัน ของใช้บางอย่างก็สามารถช่วยกันดูช่วยกันเลือกได้แบบไม่ต้องเขินอาย ห้า เมาส์กันได้แทบทุกเรื่องไม่มีข้อจำกัด ตั้งแต่เรื่องของการแต่งตัว แฟชั่น ละคร ดารา อาหารการกิน ไปจนถึงสถานที่ท่องเที่ยว หก ทอมเข้าใจอารมณ์และความต้องการของผู้หญิงได้ดีกว่าผู้ชาย เพราะพื้นฐานอารมณ์และนิสัยก็มีความคล้ายคลึงกับผู้หญิง เจ็ด ทอมสมัยนี้หล่อมาก จนบางทีดูภายนอกอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นทอม ยิ่งถ้าส่วนสูงมีมากด้วยแล้ว บางทีดูไม่ต่างจากผู้ชายเลย แปด ทอมส่วนใหญ่เป็นพ่อบุญทุ่ม สายเปย์ จ่ายหนัก จัดเต็ม อยากได้อะไรบอก แทบจะไม่มีอิดออดเลย ฟินจะไม่มี เก้า ทอมจะจดจำวันสำคัญและเรื่องราวต่างๆของเราได้ ให้ความสำคัญ ใส่ใจรายละเอียด ครบรอบกี่เดือนที่คบกัน กี่วัน กี่วินาที จำรายละเอียดต่างๆได้แทบทั้งหมด เพราะพวกเขาละเอียดอ่อนและเก็บรายละเอียดเก่งไม่ต่างไปจากเรา สิบ ทอมส่วนใหญ่เป็นคนโรแมนติก ชอบทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ ทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีที่มีคนมาใส่ใจให้ความสำคัญอยู่ตลอดเวลา สิบเอ็ด ทอมจะถ่ายรูปให้เราได้ตลอด ไม่มีการบ่น ไม่มีการเบื่อ เพราะมีความชอบเหมือนกับผู้หญิง บางทีอาจจะผลัดกันถ่ายรูปอย่างสนุกสนานด้วยซ้ำ สิบสอง ความรุนแรงเรื่องการใช้กำลังน้อยกว่าผู้ชาย หากมีปัญหากันอาจจะไม่เจ็บตัวเท่า แต่ถ้าเจอทอมโหดก็ถือว่าโหดร้ายไม่ต่างกัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ